ฉันไม่อยากร่วมงานกับทีมนี้ละมาก็สายป่านนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลย
ใจเย็นนะครับเจ๊ตากล้องกำลังมาครับ
ลูกค้าเขาจะมากินก็ยังไม่ได้กินสักทีต้องรอให้รายการคุณมาถ่ายเนี่ย
ครับทางผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไอ้นิวทำไมมาสายจังวะ
โทษทีว่ะพี่ เมื่อคืนหนักไปหน่อยอ่ะ
นี่บริษัทคุณรับคนแบบนี้มาทำงานได้ยังไงอ่ะ
อ้าวทำไมอะเจ๊บ่นอะไรอ่ะ
ความรับผิดชอบก็ไม่มีความพร้อมในการทำงานก็ไม่ได้
ไอ้นิวพี่ว่าเองกลับไปก่อนเถอะ
อะไรอะพี่ ผมเพิ่งมาถึง
เฮ้ยน่าเชื่อพี่ดิไปกลับก่อน
พี่จะกลัวอะไรวะ กับแค่แม่ค้าเย็นตาโฟเนี่ย
ปากดีแบบเนี้ยมันน่าร่วมงานด้วยไหม
ไอ้นิว พี่ว่าเองไม่ไหวแล้วกลับไปก่อนเถอะ
ผมไหวนะพี่
สภาพแบบนี้ไหวที่ไหนอ่ะพี่ว่าเองกลับไปก่อนเถอะพรุ่งนี้เขาว่ากันใหม่
อืม ก็ได้ พี่เรียกผมมามีอะไรป่ะพี่
ไอ้นิว พี่ขอพูดตรงๆกับเองเลยแล้วกัน พี่ไล่เองออก
เอา ได้ไงอ่ะ
ก็เองมาสายเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังแถมยังไม่ปรับปรุงตัวอีก
ทุกครั้งพี่ก็ปล่อยผ่านได้นี่ แต่ทำไมมารอบนี้พี่ไล่ผมออกอ่ะ
ก็การที่แกทำตัวแบบเมื่อวานมันทำให้บริษัทเราเสียชื่อเสียงแล้วคนอื่นเขาจะมองพวกเรายังไง
อ๋อ เป็นเพราะยายเจ๊คนนั้นเองเหรอ ปากมาก ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
นี่เองยังไม่สำนึกอีกใช่ไหม
ก็มันจริงนี่พี่ ผมขอครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งสุดท้ายละ
พี่ช่วยอะไรเองไม่ได้แล้วพี่ก็โดนข้างบนสั่งมาอีกทีหนึ่งอะ
จำไว้นะพี่ พี่จะเสียใจที่ไล่ผมออก เป็นเพราะยายเจ๊นั่นคนเดียวเลย
มาทำไม
ก็มากินเย็นตาโฟไง
จะเอาอะไร
เอาเส้นใหญ่เย็นตาโฟชามหนึ่งแล้วกัน
อืม เสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟได้เลยจ้า
อีเจ๊ ทำไมจิ้งจกมาอยู่ในชามนี้ได้อ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวฉันทำใหม่ให้จ้า
แต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณเอาจิ้งจกใส่ไปในชามตัวเองนะครับ
ขอบใจนะที่ช่วยร้านเจ๊ไว้อะ
ครับ ว่าแต่เจรู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อนไหม น้องเขาจะทำไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิก็คงไปขัดแข้งขัดขาร้านอื่นเขาอะก็เลยโดนใส่ร้ายแบบนี้
เออ ว่าแต่เจ๊รับผมเข้าทำงานหน่อยดิ
โดนเขาไล่ออกมาละสิ
รู้เรื่องชาวบ้านเขาไปทั่วจริงๆเลย
อ้าวไอ้นี่ปากเสียแบบเนี้ยคิดว่าฉันจะรับแกเข้าทำงานไหมฮะ
รับเถอะเจ๊ ผมกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้ว ไม่งั้นผมคงไม่ช่วยเจ๊หรอก
ถ้างั้นพรุ่งนี้แปดโมงเช้าห้ามสาย
นี่เจ๊รับผมเข้าทำงานแล้วเหรอ
อืม
Yes ได้งานทำแล้วเว้ย
เนี่ยโต๊ะสอง
คิดตังค์หน่อยครับ
ห้าสิบบาทครับ
ก็ใช้ได้นี่ เออหานิว เดี๋ยวเจ๊จะออกไปข้างนอกฝากร้านด้วยนะ
ครับเจ๊ มองอะไร ไม่เคยเห็นคนหล่อ
ฮัลโหล อืมโอเค เจอกัน เดี๋ยวมานะ ไปร้านข้างๆนี่แหละ ลูกค้ามาก็เรียกแล้วกัน
นิวหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเจ๊ เห็นออกไปตั้งนานแล้ว
มันหายหัวไปไหน
แอบไปอู้งานหรือเปล่า
แก๊สหมดเหรอตอนไปมันก็ยังไม่หมดเลยนี่
นายเพิ่งหมดมั้งเจ๊
หืม ทำไมเป็นเค็มจังอะ เนี่ยเป็นเพราะไม่ยอมอุ่นไว้แน่ๆมันเลยเค็มแบบเนี้ย
ผมเอาหมี่ขาวเย็นตาโฟกลับบ้านหนึ่งครับ
พอดีว่าวันนี้น้ำซุปมันเพี้ยนอะค่อยมาพรุ่งนี้นะ
โห แต่ผมอยากกินวันนี้ครับ
เอานะพรุ่งนี้นะวันนี้มันไม่ได้จริงๆ
เจ๊ไม่ขายให้เขาไปเลยอ่ะ
จะขายได้ยังไงอะน้ำซุปมันเค็ม
ต้มใหม่ก็ได้น้ำซุปอ่ะทำอย่างนี้เสียลูกค้าหมด
เสียลูกค้ามันก็ยังดีกว่าทำไปแล้วเขามาว่าทีหลังไปไปไปปิดร้าน
แหมกลิ่นเหล้านี่ลอยมาแต่ไกลเลยนะ
อย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวคนอื่น แล้วเจ๊ไปไหนเนี่ย
ไปข้างนอกอ่ะเจ๊บอกว่าตังทอนอยู่ในกระป๋องนะ
เอาเหรอ เอองั้นแกไปทำความสะอาดโต๊ะไปเดี๋ยวหน้าร้านฉันจัดการเอง เออไปเถอะหน้าเดี๋ยวฉันดูเอง
พี่ครับเก็บตังค์หน่อยครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับ รับมาพันหนึ่งนะครับ นี่ครับตังทอน
ทำไมเงินในกระป๋องมีแค่เนี้ย
เมื่อกี้ผมไปทอนลูกค้า
ทอนลูกค้า แต่เงินเหลือแค่นี้นะ
ไอหารเอาไปหรือเปล่าเจ๊
จะบ้าเหรอผมไม่ได้เป็นคนเอาไปนะครับเจ๊
จะยอมรับมาดีๆไหม
ผมไม่ได้ขโมยนะเจ๊ผมเอาเงินไปทอนให้ลูกค้าจริงๆ
แล้วลูกค้าเอาแบงค์อะไรให้
ก็แบงค์พันไงไอหารก็ได้ยินผมตะโกนลั่นร้านเลย
แล้วแกเอาเงินทอนลูกค้าเท่าไหร่
ก็เก้าร้อยบาทไง
พูดความจริงสักทีเถอะ คนร้ายปากแข็ง
รับมาพันหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องที่ผ่านมาฉันกับเจ๊รู้ทุกอย่างแหละ
ทำตามแผนนะ เอาให้เนียนๆโวยวายเสียงดังๆอ่ะ
งั้นก็ขอค่าจ้างเลยละกัน จะได้วิ่งหนีออกไปเลย
ขอบใจนะที่ช่วยอ่ะ
เล่นผิดคนละ เลวจริง
ฮัลโหลว่าไงหาน
เจ๊ไอ้นิวมันเอาน้ำปลาเทใส่หม้อน้ำซุปเจ๊อะ
ฉันว่าแล้วไงฉันไม่ไว้ใจมาตั้งแต่ทีแรกแล้วแล้วแกได้ถ่ายไว้ไหม
ผมถ่ายเก็บไว้หมดแล้วเจ๊แล้วเจ๊จะเอาไงต่ออะ
ทำตามน้ำไปก่อนอย่าให้มันรู้ว่าเรารู้แล้วเข้าใจไหม
ครับ
แกคิดว่าที่ผ่านมาฉันไว้ใจแกขนาดนั้นเลยเหรอฉันจะแจ้งความเรียกค่าเสียหายจากแกทั้งหมด
เรียกค่าเสียหายอะไร ไม่จ่ายเว้ย
ไม่จ่ายก็ต้องจ่ายเพราะฉันมีหลักฐานทั้งหมด
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเจ๊
นี่หารเอาไปเสิร์ฟโต๊ะหนึ่ง
ได้แล้วครับ พอข่าวดังลูกค้าก็เต็มร้านเลยนะเจ๊
จริงแต่ก็ต้องขอบคุณมันนะ
จะขอบคุณมันทำไมมันพยายามทำให้ร้านเราเสียหายนะ
ก็เพราะความพยายามของมันไงที่ทำให้ร้านเราดังได้แต่ไม่ใช่การถ่ายงานนะแต่เป็นเพราะนิสัยแย่ๆของมันอะ
จริงด้วยเจ๊เจ๊เก่งอะที่ซ้อนแผนตลบหลังมันได้
ฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่แค่ไม่ไว้ใจมันตั้งแต่แรก
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเจ๊
ฉันไม่ถ่ายแล้วกลับเลยไปไม่มีความรับผิดชอบทำคนอื่นเขาเสียเวลาหมด
เจ๊ให้ผมถ่ายเถอะนะครับ
ไม่กลับไปเลย
ทำไมล่ะครับเจ๊
คุณไม่เห็นเหรอว่าลูกน้องของคุณอะมองหน้าหาเรื่องฉันขนาดนั้น
อย่าถือสามาเลยนะครับมันกวนไปงั้นแหละ
คนแบบเนี้ยยังจะเอาไว้อีกเหรอมาก็สายแถมยังไม่มีความรับผิดชอบ
ทางผมก็ว่าจะให้มันออกสิ้นเดือนนี้แหละครับ
ฉันไม่สนหรอกว่าพวกคุณจะเอายังไงแต่ฉันไม่ชอบร่วมงานคนแบบนี้ถ้าคุณจะไล่เขาออกก็ช่วยส่งคนมาแอบถ่ายที่ร้านฉันด้วย
ทำไมต้องมาแอบถ่ายที่ร้านด้วยล่ะครับ
คุณคิดว่าคนนิสัยแบบนั้นถ้าโดนไล่ออกมันจะไม่พานคนอื่นหรอฉันว่านะลูกน้องของคุณอะต้องกลับมาแก้แค้นฉันแน่ๆ
ผมว่ามันต้องกลับมาแก้แค้นพวกเราเองแน่เลยเจ๊
ฉันว่ามันคงไม่กล้าแล้วแหละ
คนจะมองอะไรนักหนาวะ เฮ้ย นี่มันข่าวเรานี่ โถ่เอ้ย ฮัลโหลครับ รับผมเข้าทำงานแล้วใช่ไหมครับ
คุณคือคนในข่าวใช่ไหมครับ ทางเราคงไม่สะดวกรับคุณเข้าทำงานนะครับ
เออใครอยากร่วมงานกับแกวะ อีบ้าเอ้ยเชื่อแต่ข่าว